มดดำ ลั่นมติเอกฉันท์แล้ว หนุนพิธานั่งนายกคนที่ 30 ย้ำนี่คือเสียงของประชาชน เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังปิดหีบเลือกตั้ง และผลคะแนนการเลือกตั้ง พรรคก้าวไกลนำลิ่ว พิธีกรชื่อดังอย่างมดดำคชาภาตันเจริญ ซึ่งเป็นพิธีกรให้กับเวทีเพื่อไทยมาตลอด ทั้งยังมีคุณพ่อเป็นสส.บัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย ได้โพสต์อินสตาแกรมภาพคู่กับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่า ขอเป็นหนึ่งเสียงที่ขอสนับสนุน เพราะนี่คือเสียงของประชาชนคนไทย ที่มติเอกฉันท์แล้ว ที่ทำให้และทุกคนในพรรคก้าวไกล ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างถล่มทลาย ขอสนับสนุนให้พรรคก้าวไกลได้จัดตั้งรัฐบาล ในนามพรรคก้าวไกล และสนับสนุนให้ทิมพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย